กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา รายวิชาพลศึกษา
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องกรีฑา กรีฑานะคะเป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่ทำให้ผู้เล่นมีร่างกายที่แข็งแรงและเกิดความสนุกสนาน กรีฑาแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ หนึ่ง กรีฑาประเภทลู่ กรีฑาประเภทลู่เป็นกรีฑาที่แข่งขันบนทางวิ่งหรือลู่วิ่ง มีการตัดสินแพ้ชนะกันด้วยเวลา เช่น วิ่งระยะสั้น วิ่งระยะไกล วิ่งผลัด เป็นต้น สอง กรีฑาประเภทลาน กรีฑาประเภทลานเป็นกรีฑาที่แข่งขันบนสนามหรือที่ลาน ตัดสินกันด้วยระยะทางหรือวัดความสูง เช่น กระโดดสูง กระโดดไกล ขว้างจักร เป็นต้น สำหรับงานวิชาพละศึกษานะคะ ให้นักเรียนบอกความแตกต่างระหว่างกรีฑาประเภทลู่และกรีฑาประเภทลาน ทำลงในสมุดวิชาครูพิเศษ แล้วถ่ายรูปส่งคุณครูในกลุ่มส่งงานวิชาพละ